เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยศูนย์สองแล้ว เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยมาแม่ปานเอ้ย เอ้ยบัวเอ้ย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  เอ้ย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 ว้าวว้าคนมาขายว่าเสียไหนเนี่ย เอ้ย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  เอ้ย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  โอ้โหสุดยอด เอาเสียงขึ้นอีกเอาเสียงขึ้นอีก คนเมืองเขาไหน ศูนย์สองครับพี่น้อง
เกี่ยวกันเกี่ยวกัน
เออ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  เออ เออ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  เออเออคนเมืองเขาไหนวะ สี่พันคนศูนย์สองครับ โอ้ ระดับประเทศเว้ย เฮ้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  เฮ้เฮ้ โอ้ เฮ้ย แซ่ไปพี่น้องแซ่ไป ศูนย์สองเต็มเต็ม กูบอกว่าไหนมาศูนย์สอง เฮ้เฮ้ โอ้ย เฮ้ยโอ้ยกูสิเป็นลม เออพี่น้องศูนย์สอง เออ โอ้ยมาเต้นน้ำกูแน่ เออเออเออ
มาแม่มา
เออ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  เออ เออเออ เออพี่น้องเออเจ็ดพันคนเออเออเออ
ติ๊กต็อกปัญหา
เจ็ดสองพันห้าคน เออเออเออ
ขา
เออศูนย์สองครับ
ขาเต้นสองพัน
ถ่ายคลิปธรรมดาเนี่ยก็ก็ถ่ายคลิปธรรมดาเนี่ย เออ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  เออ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  เออเฮ้ยเฮ้ย ท่าเท่เลยดิ เออเออเออเอาย้ำมือเศร้า ปูแล้วอย่าเขียนรับย้ำมือเศร้าเอา จัดให้เลยพี่น้อง เออ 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 เอาฮะนี่เอานี่อาจารย์น็อตบอกเลขศูนย์สองถือเหมือนบ้านเหมือนเมืองบ่ถือแต่ขอนใหม่เออเออ หมอลำก็มา เอ้ยปู เอ้ย เอ้ยขอบคุณหลายๆบัว โอ้ย เออของเก่งปู่องค์ดำของเก่ง ตำหนักปู่ใหญ่อาจารย์น็อตบ้านโนนสามัคคีอำเภอนามนจังหวัดกาฬสินธุ์ เออ เออเออเออ เออเออ เออกูเป็นบ้าแล้วเด้อสัว หาน้องปัวกูเด้อมือนี่เด้อ เอ้ย เออ เออ ผู้ใดเดือกนะพี่น้องผู้ใดเดือกนะ ผู้ใดถึงนะ ดังแล้ววันนี้ดังแล้ว
ไลค์กดแชร์
ดังแล้วงวดนี้ดังแล้ว
ของขวัญรัวๆเลย
ไอ้ ว่าควันออกความศูนย์สอง
อ่าแม่นแม่น
ศูนย์เก้ามันไปแล้วผมมาศูนย์นี่มาแน่นอนแต่มากับสองตัวเป็นไร อาจารย์มักศูนย์สองเด้อพี่น้องเห็นบ่ โอ้
กดหัวใจรัวๆให้ถึง
ได้ ล้านกว่าบาทล้านกว่าบาทลอตเตอรี่เป็นคือ เออขอบคุณหลายๆผู้เอ้ย เอ้ยเล่นเล่นเล่นเอ้ย นี่เพื่อว่ะ เอ้ย เอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ย เอ้ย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  เอ้ยเอ้ยเอ้ย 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 เอ้ย
สองพันท่านนะครับ
เดี๋ยว
ใจรัวๆนะครับ
เดี๋ยวงวดหน้าให้เลยนะครับเดี๋ยวจะให้เลย
มาเลยครับ
งวดหน้าสิให้เลยครับผม
ร้อยท่านนะครับเคาะหัวใจรัวๆมาเลยครับ
เออเออเออ โอ้เสียบต่อ
สามสาม
เออเออ อาจารย์บอกไปแล้ว เลขมีสี่คู่เอาให้เหมิด ผู้ใดบ่เบิ่งไล่สดบ่เสือคำข่อยบ่ถือเลขมือนี่ ข่อยบอกหมู่เจ้าไปแล้วข่อยมักศูนย์เก้ากับศูนย์สอง เจ้าอย่าหัวล้านเลื่อนคู่เสื้อข่อยรถซื้ออีกตัวเดียวมันบ่ถูกครับพี่น้อง ข่อยบอกแล้วผู้ใดเสื้อข่อยเป็นเศรษฐี เออเออ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เออ เออ เออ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  เออเหงื่อแตกครับ เออเออ ใครถูกบ้างครับศูนย์สองฝากแชร์ด้วยนะครับ